นะครับบ้านของเพื่อนเดวิดนะโทนี่นะ Hello to the camera ว้าวผัดฉ่าทะเลนะครับทุกคนอุ้ยน่ากินมากเลยสวัสดีครับทุกคนสวัสดีเช้าๆนะที่คอนวีนะ check out แล้วนะครับทุกคนเนาะ กินอาหารเช้าเสร็จ check out นะครับ เราเดินผ่านโรงแรมอีกแล้วนะ พอดีกำลังเอากระเป๋าไปใส่ในรถแล้วนะครับ แล้วก็พอดีไปซื้อของนะครับซื้อเครื่องดื่มเนาะ วันนี้นะก็จะขับรถนะครับไปที่ ปีเตอร์บาร่านะ ก็ขับไปประมาณสัก4 ชั่วโมงนะครับ เมื่อคืนก็นอนประมาณเที่ยงคืนนะครับกินอาหารเช้าแบบอังกฤษนะ รู้สึกว่า <laughs> กินอาหารเช้าแบบเวลนะครับทุกคนรู้สึกว่ากินช่วงนี้กิน แบบอาหารฝรั่งเยอะมากนะอาหารเช้าทุกวันนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปีเตอร์บาร่านะแต่คิดว่าจะไม่ได้ถ่ายเยอะนะครับวันนี้เนาะ
I came here to party, I'm not gonna lie. So call up somebody, 'cause I ain't got the time. Nah, nah. I'm feeling myself in the best way. I'm gonna pretend it's my birthday.
ตอนนี้นั่นแหละก็ขับรถมาประมาณสัก2 ชั่วโมงกว่านะครับ นี่เลยเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายกว่าๆนะครับ พอดี เติมน้ำมันซื้อกาแฟนะครับเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน
Place cup on tray below. What?
โอเค There the girl there
Huh?
there เนี่ยครับ โอ้หนาว โค ปัญหาคือมันไม่มีแดดอะ no sun driving all day no sun
It's normal.
I know you have British lips this is why you don't know anything.
What do you I know. Stay as I wait to see.
<laughs> นั่นแหละครับทุกคน ขับไปประมาณสัก2 ชั่วโมงชั่วโมง2 ชั่วโมง คิดว่านะ ไปเร็วแล้วแบบ ถ้าไปเร็ว ถ้าไปถึงบ่าย 3ใช่ไหม เพื่อนของเดวิดอ่ะเขากำลังทำงานอยู่อะไรเงี้ย ก็ ถ้าไปก่อนไม่มี ไปก่อนก็เข้าบ้านไม่ได้ ก็ไปถึง4 โมงนั่นแหละเขาเลิกงาน4 โมงกันนะครับ ก็เลยมานั่งตรงนี้นั่นแหละก็เลยแบบนั่งแบบ relax ด้วย ขับรถนานด้วยแบบเข้าไปข้างในแบบ ใน shop อะ คนเยอะมากคนแบบ อังกฤษอะ British เยอะจริงๆเลย ไม่เคยมีที่ไหนแบบคนน้อยเลยนะ ทุกที่คนเยอะ พูดแบบว่าไม่มีแดดใช่ไหมมีแดดแล้ว I say it's no sun now sun <laughs> เนี่ยครับรถของเรา ฝั่งนู้นคือ our car
I'm feeling myself in the best way. I'm gonna pretend it's my birthday. Got all of my friends going crazy.
'Cause this is how we do. We'll go dancing in the club on a Saturday night. Go driving down Sunset, feeling alright, yeah. Doing anything we like. We'll go cruising down the beach till the morning light. So wild and free, feeling so alive, yeah. Doing anything we like.
โอเคครับทุกคนเนาะนั่นแหละ อันนี้ก็มาถึงบ้านนะครับ บ้านของเพื่อนเดวิดนะ โทนี่นะ Funny.
Yeah, it's funny. Stupid foreigner videos. Yeah. I love it. Yeah. Yeah.
นี่ฮะ
Yeah, really good.
Yeah. That's where I splash it all over the floor. That's what
นั่นแหละครับแล้วก็
You had some of your
ขับ
food tasting one.
ก็คือมาถึงประมาณสักบ่าย
Oh, yes.
บ่ายสี่เอ้ยบ่าย4โมงครึ่งนะครับ แล้วก็รถติด วันนี้รถเยอะมากเลยนะครับ ทุกคน นั่นแหละก็
There we go.
นั่งตอนนี้เป็นระเบียงนะของบ้านเพื่อนนะได้ไม่ดูนะ
It's good.
นี่คือ What is this? Is it a grape? Yeah. Say hello to the camera. <laughs> Doggy อ่ะจุยจุยจุย
Invented.
จุยจุยจุย
That's what they say to dogs in Thailand. Ju ju ju.
Why? What does it mean?
I don't know.
Is it like where they call a dog?
Call them like, I suppose, what do you say
จุยจุยจุย
Yeah.
Come here.
Maybe it's this.
Yeah. จุยจุย จุ ย
Yeah, he does that to me, and I'm totally immune to that now.
จุยจุยจุย
Totally immune. Really? Really?
Yeah.
Why?
นี่ครับทุกคนนี่คือต้นแอปเปิลนะ <gasps> แอปเปิลลูกเล็กนะครับทุกคนนะนี่เมียวเมียว
Yeah, no, it's good.
เมียวเมียวเมียวนี่ครับทุกคน cat น้องแมวนะอู
I know, she's lovely.
้
<laughs>
เมียวเมียวเมียว
No, you can't have a cat.
<laughs> No. นี่ครับทุกคนน้องแมวนะแมวนะแมวเหมียวเห็นไหมแมวเหมียว <laughs> I speak Thai. แมวเหมียวเห็นไหมแมวเหมียวนะแมวนะนี่ครับไปกระโดดไปเนาะ jump เนาะ <laughs> jump
You're going to stay. That's it. All night.
โอเคครับ ทุกคนเนาะเราก็มากินอาหารไทยนะ นี่ครับ มากินเป็นเรือนะ
Yeah.
ที่นี่มีหงส์ด้วยครับทุกคน เนี่ย ว้าว นี่โอเคครับทุกคนเนาะนั่นแหละเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ ร้านอาหารเนาะ Oh, thank you.
ข้าวเกรียบกุ้งเนาะเริ่มต้นที่แบบ 3.2 ดอลลาร์พาวนะทุกคนแล้วก็พวกเมนูต่างๆนะครับ
The window there
นี่นะก็เป็น main course เนาะ
We do it, we've done. Yeah, don't worry. <laughs>
นี่นะทุกคนก็ เคยได้สั่งมาหลายอย่างเหมือนกันนะครับ นี่เป็นร้านที่เป็นเรือก็คือแบบ
Who would have thought?
เขาเรียกว่าแบบ มาจากหลายประเทศใช่ไหมครับ ทุกคนเนาะนี่เลย เดี๋ยวถ้าอาหารมาเดี๋ยวผมไปดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะโอเคก่อนแล้วกันนะครับ ว้าวทุกคนอาหารมาแล้ว
Yeah, so all of the crappy sofas have been removed.
Thank you. I think we can put on that at first, yes, easier. Yeah, here it's fine.
Is that the meat one?
Oh,
Yeah.
There you go.
Sauce.
So it was, and we just bought some sofas. And
Oh, okay, just fitted it out. Yeah.
Wow.
so it's
It's here, yes.
lovely.
Nice.
Yeah.
It's got a great view.
So it's got fantastic. And
It's got a really good view.
On that one, yeah.
2 hours away.
Just
That's pretty good.
you hear the sea all the time.
it's okay. Just move. Yeah. <laughs> Everything is fine. Everything is good.
Cabin or something.
We had one in the Lake District. We sold that.
That's right. Yeah.
We've got one in Hunstanton.
What do you do with that one?
That's let out, and that's
Oh,
very good.
okay.
Thank you very much.
No,
Or someone who lives there permanently.
Yeah.
it's a holiday let, so it's
นี่ ครับทุกคนนี่เป็นสเตย์นะ
let out for. Yes, that's where you don't start. If you can't build that, And it's somewhere where we can go.
นี่ครับทุกคน
We can't let it out. We can't do anything.
ตอนนี้เป็นหมูกรอบนะ
It's just,
เดี๋ยวมากินกันด้วยกันนะทุกคนนะ
you know what I mean? That it's just there.
Let's put those in striking distance of Richard so you get some meat. Otherwise you'll be, or you won't go out.
โอเคโอ้ว้าว
They still won't. They won't leave.
ขอบคุณครับผัดไทย
No, they won't leave the house.
Duck, yes,
Absolutely petrified.
yeah, thank you.
Yeah, no, my mum
It's fine.
is a bit,
I love spicy. <laughs>
she's, so throughout all of it, she was
มัสมั่น here.
there touting all the figures all the time
Thank you. And เป็นมัสมั่นนะครับมัสมั่นเนื้อ
Really, yeah, got to her.
and
Yeah, yes, you can try here.
you know,
ว้าว ผัดฉ่าทะเลนะครับทุกคน อุ้ยน่ากินมากเลยโอ้ เป็นเซี่ยงไฮ้หมูนะครับทุกคนเนาะนี่เลย ว้าวอร่อยน่ากินมากเลยครับเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะ
What can you say, really? My dad,
ครับทุกคนเนาะ
I think, a little bit.
นี่เลย ว้าว นี่ครับทุกคน โอ้ย หงส์เยอะมากเลยอ่ะ นี่ครับ ว้าว น่ารักมากเลยอ่ะ คอยาวนะครับทุกคน เนาะ